สวัสดีสมาชิกเพจกลุ่มพรรคใหม่นะครับ วันนี้พี่หนุ่มอยู่ที่ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา นครนายกกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
มันไม่อยู่จริง
สวัสดีครับ มาพบท่านผอ.ฮะ
ท่านผอออกไปดูงานข้างนอกค่ะ
มีลงมีลงรายละเอียดไหมฮะว่าไปไปที่ไหน
โอ้ไม่รู้ตอนนี้งานเต็มเลยอ่ะงานก่อสร้างเยอะแยะเลย
มันมีงานก่อสร้างทั้งสามตัวไม่แน่ใจว่าท่านไปไหนอะ
ไม่ทราบว่าท่านไปไหน
เหรอครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เรามี งานก่อสร้างเยอะไหม งานซ่อมแซมบำรุงมีอยู่ที่ที่เดียวครับที่ที่นี่ที่เดียวใช่ไหม
หมายถึงว่าอะไรที่
ของสำนักงานส่งน้ำและบำรุงรักษานครนายกนี่ครับเรามีงานก่อสร้างกี่ที่ครับ มีงานก่อ
เยอะนะคะเราเป็นงานซ่อมแซม
อ่าเป็นงานซ่อมแซมใช่ไหมตอนนี้เราเรามีกี่ที่ครับพี่
ไม่แน่ใจเพราะพี่อยู่ธุรการ
อ๋อ <laughs> พี่อยู่ธุรการที่ต้องดูแลเรื่อง
พี่ดูแลเอกสารเฉย
เอกสารในเรื่องการเบิกจ่ายการอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แล้วการเบิกจ่ายมันขึ้นอยู่กับใครครับพี่
มันก็แล้วแต่มันหลายภาคส่วน
อ๋อหลายภาคส่วน
จ้ะ
ครับ ท่านผอ.ไม่อยู่ใช่ไหมฮะ
จากไหนคะ จากที่ไหนคะ
จากนายสุปรีแสงสว่างครับประชาชนธรรมดาครับ
นาย นายออกไปดู
ไปไปดูงานที่ไหนฮะ
เอ่อ มันหลายที่หนูไม่รู้ว่าแถวไหนอะ
อ้าวท่านท่านไม่ได้แจ้ง พี่พี่
เดี๋ยวถาม
ทำงานไว้เหรอครับ
เดี๋ยวถาม
ว่าเวลาท่านไปดูงานท่านจะออกไปดูงานที่ไหน ไปกับใคร
ถามเลขา
เออได้แจ้งเลขาไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เร็วตามที่เด็กที่ไม่หนิงหนิงอ่ะตาม
อ่าผังบุคลากรอยู่ไหนฮะ กรมชลประทานมีผังบุคลากรไหมครับพี่ ของสำนักงานเนี่ย มีผังบุคลากรไหมฮะ ชาร์ต ชาร์ตบุคลากรนะครับ
มา
ไหนฮะ ฮะ
มาแล้วมั้งพี่พร
อ้าว หายกันหมดเลย ตอบอะไรไม่ถูกเลย ผังบุคลากรก็ ไม่เห็นไม่รู้อยู่ไหนวิ่งตามกันวุ่นแล้วครับ วิ่งตามผอ.ให้วุ่นแล้วครับ ประธานโทษครับพี่ของเรามีผังบุคลากรไหมฮะ รูปชาร์ตผังบุคลากรนะครับพี่ ช้างชาร์ตผังบุคลากรเราเรามี
ต้องต้องถามธุรการค่ะ
ห้องนี้เหรอ
ค่ะ
<laughs> ไม่มีพี่
อ๋อห้องพี่ก็ไม่มี
ห้อง ห้องนี้มันก็ไม่ไม่มีติดไว้เลยพี่
อ๋อนี่ก็ไม่ได้ติด ค่ะเราซ่อมออฟฟิศแล้วก็เลยไม่
อ๋อเมื่อก่อนเคยมีแต่พอเราปรับปรุงออฟฟิศใหม่ อ๋อแต่ลืมเอากลับเข้ามาติดใหม่ เอาเอาของเก่ามาใส่ติดก่อนก็ได้พี่ คือเวลาประชาชนมาจะได้รู้ว่าเออใครเป็น หัวหน้าตำแหน่งใดยศใดเห็นหน้าค่าตาเห็นชื่อเห็นนามสกุลเงี้ยพี่ มันจริงๆแล้วมันต้องมีใช่ไหมพี่ อย่างน้อยๆผังบุคลากรในองค์กรมันต้องมีถูกไหมฮะ อบตเทศบาลเขาก็ยังมีใช่ไหมแต่อย่างอย่างอย่างผมมาเนี่ยผมก็ต้องการอยากจะรู้ว่าโอเคไอ้ผอเขาชื่ออะไรนะหน้าตาเป็นยังไงนะอย่างเงี้ยไม่เห็นนะพี่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครอ่ะ
ต้องถามธุรการนะคะห้องห้องห้องธุรการห้องใหญ่นะคะ
อ่ะ อ่ะ ต้องให้ไปถามห้องธุรการ
ค่ะห้องใหญ่ค่ะ
ครับ โทรตามให้วุ่นแล้วครับ โทรตามกันให้วุ่นแล้วครับ เขาให้มาถามห้องธุรการอีกครับ ว่าผังบุคลากรมันอยู่ไหนครับ พี่ครับใครก็ได้ตอบผมสักคนนะครับพี่ ใครก็ได้ครับตอบผมสักคนครับพี่ ผังบุคลากรเราอยู่ไหนครับ ผมอยากจะรู้ว่าโอเคใครตำแหน่งอะไรทำอะไรชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้างั้นผมรบกวนพี่หน่อยนะใครใหญ่ที่สุดในห้องนี้ตอนเนี้ย เขียนชื่อผอ.ให้ผมหน่อยครับเขียนชื่อนามสกุลให้ผมหน่อยฮะ พี่ครับ ประชาชนถามอยู่นะครับพี่ผอ.ท่านชื่ออะไรครับผอ.ของท่านน่ะ ชื่ออะไรครับ ชื่อนามสกุลเขียนให้หน่อยครับ นี่กำลังเขียนอยู่ใช่ไหมพี่ ผมผมบอกให้พี่เขียนชื่อนามสกุลท่านผอ.ให้หน่อยครับ ท่านไม่รู้จักชื่อนามสกุลท่านผอ.หรอครับ
งั้นเดี๋ยวติดต่อเลขาให้นะ
ติดต่อเลขาเอาแล้วท่านท่านเป็นพนักงานอยู่ในกรมชลเนี่ยอยู่ในสำนักงานเนี่ยท่านไม่รู้ชื่อจากผอ.ท่านหรอครับ
นะคะ ไม่อ่อนนะคะ
ตายแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรเกิดขึ้นกับ สำนักงาน บำรุงและรักษา สรุปแล้วท่านเลขาคนไหนฮะ คนไหนเป็นเลขาครับ
ไม่มีเลยค่ะนะคะทีนี้
อ้าวแล้วเมื่อกี้ถาม
แค่มากเราเอางานเข้าแบบไงอะ
ไม่แล้วแล้วเมื่อกี้ น้องบอกว่าเดี๋ยวมาถามเลขา
ไม่ไม่ไม่อันนี้เราอุปโลกไปเฉยๆไม่มีเลขานะคะ
อุปโลกก็เฉยๆ <laughs> ตำแหน่งงาน ในนี้มีอุปโลกด้วยครับ
แต่ในงานไม่มีเลขานะคะที่นี่
เอาถ้างั้นผมขออนุญาตถามพี่ผอ.ของท่านนะครับชื่ออะไรครับชื่อนามสกุลอะไรครับ
เอาไปทำอะไรคะ
เอาประชาชนอยากรู้ครับผมอยากมาดูผังบุคลากรก็ไม่มีให้
ไป จดให้เขาได้ไม่เป็นไร
อ่ะผังบุคลากรก็ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปน้องห้องนู้นเลยค่ะ
ถามชื่อผอ.ก็
จดชื่อให้ได้ก็ขอเป็นตำแหน่งของท่านเลย
ใช่เป็นตำแหน่งของท่านอยู่แล้วครับท่านกินเงินภาษีประชาชน ชื่อนามสกุลต้องเปิดเผยสิครับ
สักครู่นะคะเดี๋ยวจดให้
ครับแล้วนี่เตรียมงานอะไรกันครับอาหารกลางวันนะครับ เตรียมอาหารกลางวันเหรอนะ
จะให้เขาไปได้ตำแหน่งของชื่อนามสกุลอะตำแหน่ง
ชื่อนามสกุลตำแหน่งครับ ประชาชนต้องขอได้ครับผมว่าปกติปกติต้องมีผังบุคลากร ผมก็ได้ไม่ต้องมาถามท่านไง นี่ในเมื่อมันไม่มีผมก็ต้องถามครับ ขอชื่อนามสกุลให้ถูกนะครับเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะ
เบอร์โครงการ ศูนย์สามเจ็ด
เพราะถ้าเกิดไม่รู้นี่ก็แย่แล้วครับ
ให้ตำแหน่งไปผู้อำนวยการโครงการ
นะเขียนให้ชัดๆเบอร์โทรด้วยครับ
ไปไหน อืมได้ลาออกนะ
เมื่อวานฉันถามไม่มีจ้ะ ใช่ป่ะคิดว่าเหลือชุดหนึ่งอ่ะ
ไม่เนี่ยกำลังหาให้เขาอยู่
เออ ปิ้นใหม่สิปิ้นจะ
ต้องให้พี่หมูปิ้นเดี๋ยว จะหาถ้าเผื่อเจอไม่รู้ใครเอาไปอย่างนี้
ไม่มีเมื่อวานหาตั้งสองสามรอบ
นี่เราก็หาอยู่ก็จะมาเอา ถ้าใครเก็บไปก็ว่าไปอยู่
นายสุชินชลอศรีทอง ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษานครนายก ตามนี้นะครับพี่ ศูนย์สามเจ็ดหรือศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์สามเจ็ดนะครับ ขอบคุณครับ ประมาณแค่นี้แล้วผมเข้ามาเนี่ยคือว่าจะถามท่านว่าท่านอยู่ไหมถ้าท่านอยู่ก็จะเออพูดจาคุยธุระปะปังหน่อยถ้าท่านไม่อยู่ ผมก็ต้องถามชื่อ ผังบุคลากรไม่มี เอาผมแนะนำนะครับท่านรีบทำผังบุคลากรด่วนนะครับ ใครตำแหน่งใดยศใดบริหารงานด้านใด ชื่อนามสกุล ถ้าไม่มีนี่มันมันคือไม่ครบองค์ประกอบของหน่วยงานราชการนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ไม่เข้าทำเสือจะได้ลูกเสือได้ยังไง เราได้ ท่านมาแล้วเบอร์โทรมาแล้ว เป็นยังไงบ้างครับหน่วยงานราชการบ้านเรา ตกลงโทรหาท่านผอ.ติดไหมฮะ โทรหาผอ.ติดไหมฮะ
ท่านผอเมื่อกี้เมื่อกี้เลขาโทรมาบอกว่าท่านไปดูพื้นที่รับเสด็จอะค่ะที่องค์การจะเสด็จที่ว่าทำจะเสด็จมาทำอะไรสักอย่างนึงอะค่ะพี่ไปดูพื้นที่อะค่ะ
อะไรนะฮะ
พอดีเมื่อกี้เลขาเขาโทรมาบอกว่าท่านผอท่านไปดูพื้นที่ที่จะรับเสด็จอะค่ะเดี๋ยวเห็นว่าองค์
ท่านผอ.จะไปดูพื้นที่รับเสด็จ
ตอนนี้ไปดูออกตอนนี้ออกไปดูพื้นที่อยู่อะค่ะ
ท่านจะเสด็จเมื่อไหร่ฮะ
น่าจะ เห็นผู้ว่าสั่งการมาไม่แน่ใจ
ท่านจะเสด็จเมื่อไหร่ครับอย่าอ้างนะครับ
อ๋อไม่ไม่ได้อ้างหรอกค่ะ
อย่าอ้างนะครับท่าน
ไม่ได้อ้างหรอกค่ะ
แล้วลงในเวลางานไปไปไหมฮะ ลงเวลาอยู่ไหมฮะว่าท่านจะไปไหน
อ๋อไม่ค่ะตอนนี้ท่านผอท่านก็ดูพื้นที่ตลอดอะค่ะมีงานอยู่ตลอดลงพื้นที่
มีงานอยู่ตลอด
ใช่
วิ่งวนอยู่ตลอดผอ.ทำงานหนักอยู่คนเดียวเลย
ใช่ผอที่ทำงานหนักค่ะ
ทำงานหนักอยู่คนเดียวเลยนะ
ใช่ถามได้เลยค่ะแถวนี้จะทราบกันหมดเลย
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ค่ะค่ะ
ขับรถทั่ว วนมาทั่วแล้วเห็นคนงานอยู่ไม่เกินสิบคน โอเค เดี๋ยวไปไหนต่อเดี๋ยวจะจัดให้โอเคนะครับสวัสดีครับ